กลับไปที่เรื่องของโจ้ เฟอร์รารี่
เออโจ้เฟอร์รารี่
โจ้ถุงดำ เอ่อทนายตั้มบอกว่าตำรวจชั้นผู้น้อยผู้รักความเป็นธรรม ทนเห็นความอยุติธรรมไม่ไหวส่งคลิป
ส่งคลิปมาให้คุณตั้ม
ส่งคลิปมาให้ทนายตั้ม
สิทธา
เพื่อส่งต่อฟ้องสังคม ให้รู้ ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนั้น
คุณดนัยจะบอกว่า
ขณะที่ขณะที่เฮียชูชูวิทย์สวนเลยไม่ใช่หรอกมันไม่ลงตัว
อืม ผลประโยชน์ไม่ลงตัวเอาง่ายๆความขัดแย้งเพราะผลประโยชน์ไม่ลงตัว
มันไม่ลงตัว มันไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยอะไรต่อมีอะไรหรอกไม่ใช่
หมายถึงไอ้คลิปใช่ไหมที่มาคลิปจริงๆไม่ใช่ตำรวจชั้นผู้น้อยแต่มาจากตำรวจชั้นผู้ใหญ่
ใช่ใช่ใช่ ไม่ใช่ มันไม่ลงตัว
หรือชั้นกำนันเออ
มันมันไม่ลงตัวกัน
มันไม่ลงตัว
อืม
อืม
เอางี้ดีกว่าถามว่าถามว่าใครเดี๋ยวเอารูปที่หนึ่งขึ้นรูปรูปที่มีอยู่สามคนนะ แต่ ที่จริงรูปเนี้ยเราขึ้นจอช่องเก้าไปแล้วแต่ว่าจะจะพูดจะจาอะไรจะนำเสนออะไรจะชี้เป้าชี้พิกัดอะไรผมก็ยั้งปากเยอะด้วยความเป็นช่องเก้า
อืม
แต่ว่าพอมาตรงนี้อาจจะพูดได้เยอะขึ้นอ่ะถ้าภาพขึ้นแล้วนะ ถ้าภาพขึ้นแล้วเอาอย่างนี้เห็นเห็นภาพสามคนใช่ไหม
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วปิดหน้าเรียบร้อย ใช่ป้าปิดหน้าแล้วก็มีลูกศรใช่ค่ะ
เห็นภาพสามคนใช่ไหม เห็นภาพสามคนนะ
อืม
คนที่เอาคลิปมาปล่อย ก็คือ คนที่อยู่ซ้ายมือสุดของภาพบนจอเนี่ยบนจอ
ที่ลูกศรชี้ไปถึงลูกศรชี้ไปถึงอืม
อ่ะบนจอบนจอเป็นจุดเริ่มต้น
อืม จุดเริ่มต้น
บนจอ บนจอซ้ายมือสุดนะ
อืม อืม
บนจอมือถือบนจอคอมพิวเตอร์บนจอบนจอแท็บเล็ตอะไรก็แล้วแต่ซ้ายมือสุดนะ
อืม อืม
ผู้ชายคนซ้ายมือสุดคนนี้นี่แหละ เป็นคนที่เอาคลิปมาให้กับผู้ชายคนที่อยู่ขวามือสุด
อืม
ผู้หญิงตรงกลางเป็นเมียของผู้ชายที่อยู่ขวามือสุด
อืมรู้เลยพอบอกแบบนี้
ประมาณนี้ก็แล้วกันเอางี้แล้วกันนะแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่าใครเป็นใครนะเอางี้
อืม
คำถามก็คือ เอ่อผู้ชายซ้ายมือสุดเนี่ยเป็นตำรวจชั้นผู้น้อย หรือเปล่าไม่ใช่ครับ เป็นระดับนายตำรวจครับ ก็ระดับนายพันแล้วครับ
อืมชั้นผู้ใหญ่
ระดับนายพันครับไม่ใช่ชั้นผู้น้อยครับและไม่ใช่นายพันธรรมดานายพันเต็มขั้นก็คือพันตำรวจเอกแล้วครับ
อืม อืม อืมครองยศมาเต็มขั้นอืม
โอเคเอา เอากันแค่นี้ก่อนนะ
พร้อมเลื่อนอืม
อืม เอากันแค่นี้นะคำถามก็คือว่าคำถามก็คือว่า เอ่อ ผู้ชายคนนี้ ได้คลิปมาจากไหน
อืม
ได้คลิปมาอย่างไร
อืมได้แต่ใดมา
และทำไมจึงเอาคลิปนี้ส่งไปที่ผู้ชายที่อยู่ทางขวามือของภาพ จากผู้ชายที่อยู่ทางขวามือของภาพเขาก็ส่งต่อไปทอดๆกระทั่ง สังคมได้เห็นกัน ทั้งประเทศนะโอเค
ก็แค่โพสโซเชียลก็ไปหมดแล้ว
อ่ะโอเคไปดูภาพที่สอง
อืม
คราวนี้จากคนสามคนจะเป็นภาพของคนหลายคน
อยู่บนโต๊ะเดียวกัน
น่า
อืมนั่งร่วมโต๊ะ
คนหลายคน คนหลายคน
อืม
คนหลายคนนะ
ค่ะ อ่ามาละ
เอาอย่างนี้ โอเคมาแล้วนะเอางี้
อืมมาละรองผู้กำกับผู้กำกับรองสวอืม
ผู้ชาย ผู้ชายซ้ายมือสุดเป็นรองผู้กำกับไม่เกี่ยว
อืม
อยู่กวนเดียวกันก็จริงแต่ไม่เกี่ยว
อืม
อยู่อยู่อยู่กวนเดียวกันก็จริงแต่ไม่เกี่ยวซ้ายมือสุดซ้ายมือสุด
อืม
อยู่กวนเดียวกันก็จริงแต่ไม่เกี่ยว
อืม
ที่สองจากซ้ายที่สองจากซ้ายพันตำรวจเอก ผู้กำกับ
อืม
น่าจะคนเดียวกันกับ ผู้ชายในภาพเมื่อสักครู่ผู้ชายในภาพแรกซ้ายมือจำได้ใช่ไหม
อืม
โอเค แล้วคนที่เกี่ยว
อืม
ที่สามจากซ้ายที่สามจากซ้ายที่เสื้อสีฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินบ้าห้อมบ้าห้อมเนี่ย อันนี้ มาผสมลงเฉยๆนี่ก็ไม่เกี่ยว
อืม
ไปที่ขวามือสุด
อันนี้เกี่ยว
ขวามือสุดเกี่ยวแน่ๆเกี่ยวเลย
เกี่ยวยังไง
ขวามือสุดเนี่ยเป็นระดับรองผู้กำกับเกี่ยว
อืม
โอเคตั้งไว้ก่อนนะตั้งไว้ก่อน
อืม
ที่สองจากขวา ระดับรองสารวัตรอันนี้ก็เกี่ยว
อืม
สรุปในภาพเนี่ยบุคคลที่เกี่ยวอย่างน้อยๆเกี่ยวโดยตรงสาม เพื่อนร่วมแก๊งแต่ไม่เกี่ยวอีกสอง เห็นนะเห็นนะมันห้าใช่ไหมเกี่ยวโดยตรงสาม
อืม
พันตำรวจเอกเออเดี๋ยวผู้กำกับรองผู้กำกับแล้วก็รองรองสารวัตร
อืม
นะโอเคประมาณนี้ก็แล้วกันคำถามก็คือภาพนี้มันบอกอะไร ภาพนี้มันบอกว่า โจ้ เฟอร์รารี่โจ้ถุงดำโจทย์เยอะ
อืม
อย่างแรกเนี่ย โจ้ เฟอร์รารี่เพิ่งเข้าไปเป็นผู้กำกับได้สักปีสองปีนี่เอง
อืม
สิ่งที่โจ้ เฟอร์รารี่ทำก็คือเข้าไปเปลี่ยนตัวศัพท์ของเฮียชูชูวิทย์ใช้คำว่า
เปลี่ยนตัว
เข้าไปเปลี่ยนตัวเข้าไปเปลี่ยนตัวเลข
อืม อืม
นั่นแน่ พูดกันง่ายๆ ไปแตะผลประโยชน์ของบรรดางูดินเจ้าถิ่นทั้งหลาย
อืม
ยศ ตำแหน่งเล็กกว่าใช่ไหม แต่เขาเป็นงูดินก็จริงนะแต่เขาเป็นเจ้าถิ่นนะ
อืมอยู่มานานอะ
อืม
อยู่มานานอะเจ้าถิ่นอะบางทีตำแหน่งไม่ต้องเยอะหรอก
อย่างแรก
แต่อยู่มานานอะ
อย่างแรกเข้าไปเลยนะก็คือไปเปลี่ยนตัวใหม่ ไปกระทบผลประโยชน์ทั้งวงจร
อืม อืม
เดิมๆเดิมๆนะ อย่างที่สองเนี่ย โจ้เนี่ย ไปปาดหน้าใครต่อใครไว้เยอะ ทีเดียวเท่านั้นเองโดดผลึงขึ้นปุ่มกับพื้นที่ทองคำ เป็นสภ.เมือง จังหวัดนครสวรรค์
อืม
มันก็มีคนเจ็บช้ำน้ำใจกับการกับกับคนที่ถูกปาดหน้า
อืม
เพราะก็ต้องรับนะ โจ้นี่เด็กมากโจ้นี่นตรนรต
ห้าสิบเจ็ด
รุ่นห้าสิบเจ็ดครั้งแรกผมเข้าใจว่าอายุสี่สิบเอ็ด แต่มีคนบอกว่าไม่ใช่ไออายุมันสามสิบแปดบวกลบ
อืม เอาเหรอเพราะข่าวก่อนหน้าเขาบอกอายุสี่สิบเอ็ด
เออ เออแต่ว่าล่าสุดเขาบอกอายุมันสามสิบแปดบวกลบ
อืม
กระแสนึงบอกว่าสามสิบเจ็ดกระแสนึงบอกว่าสามสิบเก้าผมก็เลยอ่ะสามสิบแปดบวกลบก็แล้วกันอายุยังไม่ถึงสี่สิบเลยเป็นผู้กำกับแล้ว
อืม
ไปปาดหน้าใครต่อใครไว้เยอะมาก ปาดหน้าเค้ก จนกระทั่ง รุ่นพี่เขาสนั่นหวั่นไหวเจ็บช้ำน้ำใจ กันไปหมดนะฮะแต่ที่สำคัญมันมีประการที่สาม ไอ้ด้วยความกลางด้วยความลำพองด้วยความย่ามใจ เอ่อปรากฏว่าเมื่อไปรับตำแหน่งที่สภ.เมืองนครสวรรค์นะ โจ้ไอ้โจ้เฟอร์รารี่หรือไอ้โจ้ถุงดำเนี่ยมันก็ไปประกาศกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในกองบังคับการนะบอกว่าเอ้ยผมไม่รายงานพี่นะผมจะไปรายงานท่านผู้ท่านผู้บัญชาการอ่ะ พูดอย่างนี้ได้ไง
อืม
มึงแน่ใช่ไหม มึงแน่มากใช่ไหมมึงเจ๋งใช่ไหมเออมึงอย่าเซนะมึงอย่าเซนะ
อืม
มึงอย่าเซนะเออเอา
มีคนถามต่อมาเปลี่ยนตั๋วแบบนี้โจ้ต้องส่งสวยใครไหม
อ่ะ ตำรวจคนไหนกินคนเดียว อยู่ไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าหรอก คืนนี้ก็ตายแล้ว
แล้วส่งใครอ่ะ
<laughs>
อ่ะมีคนคอมเมนต์มาเยอะว่าทำไมชี้เป้าคนเผยแพร่คลิปจะทำให้เขาไม่ปลอดภัยหรือเปล่าคุณดนัยเฉลยเลย
คนละประเด็น
เออ
ตั้งแต่เช้าเนี่ยผมผมขอให้แยกเนี่ย จุดยืนของเรานะเราไม่ต้องการเตะหมูเข้าปากหมา
เออฟังประโยคนี้นะคะไม่ต้องการเตะหมูเข้าปากหมา
ฟังให้ดีนะเราไม่ต้องการเตะหมูเข้าปากหมาและเราก็ไม่ต้องการ
อืม
เอ่อ
นี่มีคนรู้ด้วยคุณดนัย
เราและและและเราก็ไม่ต้องการ ไล่ให้เหี้ยมันไปแล้วไอ้ตัวจันไรมันมาแทนนะ ฟังให้ดีนะ
นี่นี่
แยกเป็นสองประเด็นอ่ะครับครับ
เขาบอกว่าโจ้อายุสี่สิบครับเพราะเป็นรุ่นน้องของเพื่อนเพื่อนยังไม่ได้เป็นผู้กำกับเลย
อ๋อสี่สิบ โอเค โอเคโอเคสี่สิบโอเคโอเคสี่
อืม อืม
อายุสี่สิบได้เป็นผู้กำกับพันตำรวจเอกนี่สุดยอดแล้วนะและที่สำคัญที่สุดนั้นเป็นผู้ไม่ใช่ผู้กำกับหนองหมาวอนะเป็นผู้กำกับสภ.เมือง
อืม จังหวัดเกรดเอ เมืองและจังหวัดไม่เล็ก
สภ.เมืองนครสวรรค์
อืม
เป็นเมืองเอกของภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบน
เออ นี่คนนี้เหมือนเขาจะรู้นะ
ฮะ
คุณสายลุงบอกว่าคนปล่อยคลิปนั่นแหละน่ากลัวบอกเลย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้แยกเป็นสองประเด็นนะฟังดีนะ
เออแยกสองส่วนปล่อยคลิปมาก็ดีนั่นแหละต้องทำให้ถูกต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว แยกเป็นสองประเด็นนะ เราไม่ต้องการเตะหมูเข้าปากหมาอย่างที่สองเราไม่ต้องการไล่ไล่ให้เหี้ยมันไปแล้วตัวจันไรมันมาแทนเอากันชัดเจนตรงนี้ก่อน
อืม
เราไม่ยอมรับสิ่งที่โจ้ทำ โจ้กับพวกต้องถูกดำเนินคดีต้องถูกลงโทษ เราจะทำหน้าที่เกาะติดสำนวนไปเรื่อยๆคอยคอยคอยเกาะติดกันทำสำนวน
อืม
เข้าใจความหมายของการเกาะติดการทำสำนวนนะ
หมายถึงในคดีของโจ้อะต้องไม่มวยล้มต้มคนดูที่หลายคนเขามองว่าเดี๋ยวก็จบเดี๋ยวก็รอดใช่ไหมพูดตรงๆนี้ถูกต้องไหม
คดีโจ้ ถูกต้อง
สังคมเขาคิดแบบนั้นถูกต้องไหม อืม
เราไม่ยอมรับสิ่งที่โจ้ทำสิ่งที่โจ้ทำมันไม่ถูกต้องจะพลั้งมือหรือเจตนาคุณก็ทำไม่ได้
คุณไม่มีสิทธิ์ให้ผู้ต้องหาตาย
คุณจะรีดเอาข่าวหรือจะ รีดเอายาคุณก็ทำไม่ได้สุดท้ายเมื่อมันตายกฎหมายเขาบอกว่าคุณทำไม่ได้สังคมก็รับไม่ได้คุณต้องติดคุกคุณต้องติดคุกหน้าที่ของเราคือต้องเกาะติดข่าวนี้เพื่อไม่ให้มีการบิดเบือนสำนวน
อืม อ่า
แต่ประเด็นที่สองมันต้องแยกประเด็น คลิปนี้ถูกหลุดออกมาเนี่ย คลิปนี้ถูกดูดออกมาแล้วก็แล้วก็ปล่อยออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการแสวงหาความเป็นธรรมเป็นเรื่องของผู้รักความเป็นธรรม ทนไม่ได้ดังนั้นสังคมต้องจัดการกับโจ้อะไรแบบมันไม่ใช่มาจากตรงนั้นแต่สาเหตุมันมาจาก
อืม
สาเหตุมันมาจากผลประโยชน์ที่มันไม่ลงตัว
โจ้ไปแล้วใครจะมา
ก็ผมได้บอกไง ต้องแตะทะลวงให้ถึงจุดนั้นให้ได้ว่าปัญหาที่ปัญหาที่แท้จริงเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงพักสภ.เมืองนครสวรรค์มันเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม
มันเกิดอะไรขึ้น ไม่ใช่ไม่ใช่สมประโยชน์สมใจนึกของใครบางคนคนบางกลุ่มประเดี๋ยวไล่เหี้ยมันไปเดี๋ยวตัวจันไรตัว มันเข้ามาทดแทนนะ ผมว่า ผมว่า มันก็ไม่ควรใช่ไหมล่ะ
อืม
ขณะที่เราขุดคุยที่มาของคลิป ต้องการจะสะกิดให้หน่วยเหนือ และรัฐบาล ลงไปจัดการปฏิรูปตำรวจ จำได้ไหม สามปอเข้ามายึดอำนาจเมื่อปีห้าเจ็ด
อืม
เคยประกาศว่าสามอย่าง ที่จะปฏิรูปก่อน
อืม
หนึ่งปฏิรูปการเมือง สองปฏิรูปตำรวจ สามปฏิรูปการศึกษา
อืม
เจ็ดแปดปีผ่านไป
เป็นไง
ปฏิรูปการเมืองไปถึงไหนทำไมจึงยังมีข่าวเขย่าต้นมะม่วงภายในพรรคพลังประชารัฐของสามปออีก
มันแก้ได้เหรอ มันแก้ได้เหรอ
กลับมา
การเมืองไทยมันแก้ได้เหรอ
<laughs> กลับมาที่เรื่องปฏิรูปการศึกษาวันนี้มีอะไรดีขึ้น
ฮ่า
ยึดอำนาจปีห้าเจ็ด
ฮ่า
ปีนี้หกสี่
นี่เขายังฝากทวงสองพันบาทอยู่เลยเนี่ย
มีอะไรเปลี่ยนไป ก็ไอ้แค่เงินช่วยเหลือค่าเทอม สองพัน เนี่ยชาวบ้าน
แต่ต้องจ่ายค่าเทอมให้ครบก่อนได้คืนสองพัน
ชาวบ้านชาวบ้านร้องแล้วร้องอีก อ่ะกลับมาที่ปฏิรูปตำรวจ
เดี๋ยว นี่มีคนฝากประเด็นโจ้อืม
จาก จากปีห้าเจ็ดถึงวันนี้ปฏิรูปตำรวจไปถึงไหน เราไม่ต้องการไล่เหี้ยมันไปและตัวจันไรตัวใหม่มันเข้ามาหรือเผลอๆตัวจันไรตัวเดิมนี่แหละ
เออ อืม
ย้อนกลับมา งาบในสิ่งที่มันเคยงาบ
อืม
ไม่รู้สิ
มีคนตั้งข้อสังเกตแบบนี้
ฮะ
สังเกตไหม ไม่มีใครอ้างตัวเป็นญาติโจ้ออกมาปรากฏเลยพ่อแม่ญาติพี่น้องเขามีไหม
สังเกตไหมล่ะ คือ
นี่คือหนึ่งนะ
อืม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 
อืม อีกอันหนึ่งเขามีการตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องคดีเรื่องรถหรูเรื่องรวยผิดปกติปปงอยู่ที่ไหนทำไมไม่ออกมา action
อืม
มีการติดตามขบวนการอะไรต่างๆหรือว่าปล่อยเขาซับไปไหนต่อไหนแล้วอันนี้มีคนฝากมา
อืมโอเคพูดถึงเรื่องนี้ก็ดี
อืม อืม
คือผมผมผมพูดหลายครั้งนะ นายตำรวจหนุ่มคนนี้ประหลาดมาก
เฮ้ย นี่
ครับ
แฟนรายการเรานี่คุณภาพมากเลยให้วันเดือนปีเกิดวันตกฟากโจ้มาด้วยนะ
เฮ้ย
เกิดยี่สิบเก้ามิยอสองห้าเป็นวันเสาร์ขึ้นกี่ค่ำบอกหมดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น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 วันที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้ามิยอสองห้าสองห้าอายุย่างเข้าสามสิบเก้า
สองห้าสองห้าอ่า
ใช่เพิ่งย่างสามสิบเก้าถ้าจะเต็มสามสิบเก้าต้องยี่สิบเก้ามิยอปีห้าหกปี
ย่างสามเก้าอู้เร็วมากนะ
อืม
แล้วแล้วเวลาตกฟ้า
ปีหกห้า
เอา
ไม่มีหรอกขึ้นเก้าค่ำเดือนแปดปีจอ
เวลาตกฟ้า โอ้ยตายตายตาย
เอาไปผูกดวงได้เลยเนี่ยขาดเวลาอย่างเดียว
ตาย ดวงผูกดวงไม่ต้องผูกดวง หมาหมอนี่สามารถ
แต่เจ็ดวันเทวดาคุ้มครองไม่ถึงอะไรเนี่ย
ทำนายได้เลย เออเอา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 สรุปสรุปย้ำอีกครั้งนะ
อ่ะ
ย้ำอีกครั้งนะ ย้ำอีกครั้งนะไม่ไม่ได้ต้องการจะเตะหมูเข้าปากหมา ต้องทะลวงเข้าไปถึงใจกลาง ศูนย์กลางของปัญหาในแวดวงตำรวจ
ทลายสักทีผลประโยชน์ต่างๆเหล่านี้
ไอ้เรื่องนี้มันต้องลากโยงไปที่เรื่องการปฏิรูปตำรวจเมื่อปีห้าเจ็ดคุณยึดอำนาจคุณประกาศจะปฏิรูป
เขียนในรัฐธรรมนูญด้วยนะหนึ่งปี
ในเวลาต่อมาปีหกสิบคุณยกร่างรัฐธรรมนูญคุณก็ เขียนอยู่ในรัฐธรรมนูญ
ใส่ไปด้วยนะหนึ่งปีใส่ทำไมอ่ะ
มันมันเท่
ใส่เอาเท่แล้วปฏิบัติจริงเป็นไงสรุปครบหนึ่งปีแล้วก็มาเอาชุดนั้นไหมอีกชุดหนึ่งดู
มันหล่อ มันตลกนะ
อืม
มันตลกนะ เขียนไว้ว่าภายในหนึ่งปีคุณต้องเป็นรูปตำรวจบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบฉบับที่คุณรีโมทเองนะ
บังคับว่าต้องทำบังคับว่าต้องทำนะถ้าใส่ในรัฐธรรมนูญ
แต่แต่ไม่มีบทลงโทษ
อืมไม่มี
เออ ก็ในหนึ่งปียังทำไม่เสร็จหรือยังไม่ได้ทำหรือไม่คิดจะทำก็ไม่ไม่ไม่มีบทลงโทษ
อืมใครจะปฏิรูปมีคนถามมาแล้วใครจะกล้าปฏิรูปตำรวจ
เฮ้ยแล้วไง ก็นี่ไงคือคือคือเราต้องการโยงไปที่ประเด็นนั้น
เจ็บคออืม
ไม่ใช่จะทำร้าย คนที่เอาคลิปมาปล่อย ไม่ ได้มีวัตถุประสงค์ที่จะไปทำลายคนที่ เอาคลิปมาปล่อยเพื่อความเป็นธรรมเพื่อความยุติธรรมเพื่อเปิดโปงเพื่ออะไรก็แล้วแต่ ไม่ใช่เลย
อืม
แต่เราต้องการเปิดโปงระบบ เราต้องการเปิดโปงประเด็นที่มันเป็นปัญหาพื้นฐานของตำรวจ
คุณดนัยสังเกตไหมรอบเนี้ยรอบโจ้ออกมาเนี่ยมันเริ่มมีการเปิดแล้วผับบาร์เทคในนครสวรรค์ถูกเรียกถูกรีดไถ
อืม
กระบวนการยาเสพติดถูกเรียกถูกอุ้มไปเพื่อลดทอนคดีแล้วตบทรัพย์เงินปล่อยไปจับอีกโดนเป็นวงวัฏจักรถามว่าแฉออกมาแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
แล้วรอบต่อไปปัญหาเหล่านี้จะหายไปจากประเทศไทยไหม อืมหรือว่าเปลี่ยนศูนย์อำนาจใหม่เข้ามาดูแลคุ้มครอง
ไม่รู้
อยากรู้ เปิดออกมาขนาดนี้สังคมรู้แล้วยังไง
นั่นสิ
เออแล้วยังไง
คือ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 
คิดจริงๆจังๆไหมว่าโอ๊ยฉันศูนย์กลางแล้วฉันต้องจัดการแล้วไอ้จังหวัดนี้หรือว่ามันมีทุกจังหวัดหรือยังไงกันแน่ไม่เข้าใจ เพราะไม่ได้อยู่วงการตำรวจไง ถามแบบคนไม่ได้คนคนเสมอนอกอ่ะคนนอกวงการ
ผมจึงผมจึงทวงการบ้านจากผู้มีอำนาจไง
อืม
คุณเคยประกาศไว้อย่างไรเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เขาบอกเขาทำแล้วมีแผนมีคู่มือไม่เห็นเหรอครบชุดตั้งชุดหนึ่งชุดสองมาดูมาปฏิรูปซ้อมปฏิรูปอีกรอบนึงไง อืมแต่เพียงแต่ไม่มีบทลงโทษเท่านั้นเอง ใช่ไหมมันไม่มีบทลงโทษ
เรื่องโจ้ถุงดำมันแค่ยอดภูเขาน้ำแข็ง
ใช่แต่ถามว่ามันทลายออกมาแล้วเนี่ยจัดการไหมหรือเอากบกบไปใหม่
เราบอกว่าเราปกป้องคนที่เอาคลิปมาปล่อยแล้วก็เช็คบิลโจ้ถุงดำฟังดูคล้ายมีเหตุผลฟังดูคล้ายกับจะดี
อืม อืม
แต่มองให้ลึก
ใช่ต้องมองให้ลึก
คนที่เอาคลิปมาปล่อย นั่นแหละ นั่นแหละนั่นแหละ จันไรตัวเดิมอะย้อนกลับมาสวมรอยรับผลประโยชน์เหมือนเดิม
เห็นภาพไหมคะ พอนึกภาพออกไหมคะ
นี่ผมพูดตรงๆไหมเนี่ย
พอเห็นภาพไหมคะเริ่มเก็ตแล้วนะคะคุณดนัยอธิบาย
นี่ถ้านี่นี่นี่เดี๋ยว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  นี่นี่นี่ประทานโทษนะแต่คราวนี้ไอ้กลุ่มที่ปล่อยคลิปมันก็มีนาย นายมัน
มีทุกคนแหละ
นายมันก็กำปั้นใหญ่ กำปั้นเหล็ก
อืม
อ๋อวุ่นวายนะ
เออเนี่ยเขาพูดถึงพี่สนธิแล้วพูดถึงรองต่อแล้วพูดถึงโจ้
อืม
เขาบอกพี่สนธิเนี่ยพูดมาหลายวันแล้วว่าโจ้เป็นเด็กรองต่อเหรอ
อืม ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม งงงงทำไมไปโยงอะไรกัน
เออ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรอกไม่ใช่
เนี่ยถามมาสองสามคนอ่านให้แล้วนะอืม
คือคือคือ นะโอเคอ่ะต่อ